ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของวงการฟุตบอลไทยเลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันหน่อยเลยครับใครที่เข้ามาดูและยังไม่กดติดตามครับกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับเข้าใกล้ 20,000 ผู้ติดตามให้ได้มากที่สุดภายในปี 2025 นี้แหละครับประเด็นข่าวสารเลขของนี้ครับเบสขอพาคุณผู้ชมมากันที่ทางฝั่งของก่อนเกมของทางด้านรายการสำคัญกันหน่อยครับอย่างฟุตบอล AFC อิลิทเลยครับของทางฝั่งของบุรีรัมย์อย่างออสมานลอนเลยครับและทางฝั่งของเคนเนดูเกลก็เลยออกมาเปิดเผยเลยครับก่อนที่จะนำบุรีรัมย์ออกไปเยือนกวางจูครับในศึกของถ้วยเอเชียเลยครับโดยทางฝั่งของออสมานรอสนั้นครับหัวหน้าผู้สอนของบุรีรัมย์เลยครับพร้อมด้วยทางฝั่งของเคนเนตดูเกลในรับของทีมครับร่วมงานแถลงข่าวก่อนเกมเลยครับที่จะออกไปเยือนกวางจู FC ในศึกฟุตบอลของทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีกอีลิท 2024 รอบลีกเฟสเลยครับนัดที่ 8 ในศึกเกมนัดสุดท้ายของรอบนี้เลยครับในเย็นวันอังคารวันนี้เลยครับวันที่ 18 กุมภาพันธ์ในเวลา 17 นาฬิกาครับตามเวลาประเทศไทยเลยครับโดยซึ่งผลงานของทัพปราสาทสายฟ้าครับในรายการนี้ครับแข่งไปทั้งหมด 7 นัด ชนะไป 3 เสมอไป 2 แพ้ไป 2 ครับมี 11 คะแนน หลังอันดับที่ 6 ของตารางเลยครับส่วนทางฝั่งของสโมสรกวางจูนั้นครับแข่งไป 7 นัด ชนะไปถึง 4 เสมอไป 1 แพ้ไป 2 ครับมี 13 คะแนน หลังอันดับที่ 4 ของตารางเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านกวางจูนั้นครับการันตีผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แน่นอนเลยครับเหลือเพียงแค่แข่งเพื่อที่จะจัดอันดับไปเจอทีมคู่แข่งในรอบน็อกเอาท์เท่านั้นเลยครับซึ่งเกมนี้ก็ยังมีความหมายสำหรับทั้ง 2 ทีมเลยครับและซึ่งอย่างไรก็ตามครับก่อนเกมล่าสุดเลยครับทางฝั่งของกุนซือชาวบราซิลอย่างออสมานเลยครับก็ได้ออกมาบอกกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าเกมวันนี้ครับเป็นเกมสุดท้ายของรอบนี้มันเป็นเกมที่สำคัญมากที่เราอยากจะต้องเอาชนะให้ได้เพื่อเข้ารอบต่อไปและหาตำแหน่งที่ดีที่สุดในตารางคะแนนแน่นอนเลยครับว่าเกมเจอกวางจู FC เป็นงานยากของเรามากที่จะต้องหาสถิติการเล่นของพวกเขาในซีซั่นนี้เราเก็บข้อมูลกวางจูมาได้2เกมหลังสุดเราต้องย้อนกลับไปเก็บข้อมูลวิเคราะห์จากฤดูกาลที่แล้วส่วนผู้เล่นของเขาครับมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเกมวันนี้ครับต้องมาดูเลยครับว่าเขาจะวางระบบทีมอย่างไรเราต้องมาดูมาแก้เกมกันอีกทีส่วนเรื่องสภาพอากาศครับไม่น่ามีปัญหาอะไรครับนักเตะของเรามาจากยุโรปหลายคนตัวผมเองครับก็มาจากบราซิลทางตอนใต้ซึ่งอากาศก็หนาวเย็นมากเหมือนกันคิดเลยครับว่าสภาพอากาศไม่น่าจะเป็นปัญหากับนักเตะของเราในทีมนะครับในขณะที่ทางฝั่งของเคเดดูกอลครับในรับลูกครึ่งไทยออสเตรเลียของทีมบุรีรัมย์เลยครับได้ออกมาบอกเลยครับว่าฟุตบอลเอเชียอิลิทเป็นเกมที่ยากเราเจอเกมที่ยากมาทุกเกมเกมนี้ครับเราต้องมาปรับเรื่องของความต่อเนื่องและต้องปรับตัวกับสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะหนาวมากเราต้องการ1คะแนนเพื่อการันตีเข้ารอบแต่ทีมบุรีรัมย์ของเราครับไม่ได้ต้องการแค่มาเสมอเราอยากที่ชนะเพื่อได้3คะแนนให้ได้ทีมเราครับมีฐานแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมพวกเขาเดินทางตามมาเชียร์ทุกที่เกมวันนี้ครับต้องขอขอบคุณฟุตบอลครับหลายร้อยคนที่ตามเข้ามาเชียร์พวกเราที่ประเทศเกาหลีใต้และต้องขอขอบคุณแฟนบอลที่ประเทศไทยด้วยเลยครับที่ช่วยส่งกำลังใจกับพวกเราพรุ่งนี้ครับพวกเราจะทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ที่จะเก็บชัยชนะให้ได้เลยครับ และเราก็ยืนยันกันอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมของทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับก็จะออกมาเยือนกวางจูเลยครับในศึกของทางด้านเอเชียอีลิทรอบลีกเฟสเลยครับในที่ 8 ในวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์นี้ครับในเวลา 17 นาฬิกาของวันนี้เลยครับตามเวลาประเทศไทยครับที่สนามกวางจูเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารที่2ครับเราอยู่ตอนที่ทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับมากันที่ทัพนายใหญ่ของทางด้านบุรีรัมย์กันหน่อยจากทางฝั่งของเนวินชิดชอบเลยครับประธานสโมสรของบุรีรัมย์ออกมาเปิดใจเลยครับหวังที่จะพาบุรีรัมย์นั้นครับเก็บชัยเหนือกวางจูให้ได้เลยครับโดยซึ่งก่อนเกมครับทางฝั่งของลูกเนวินนั้นครับทุกเกมเลยครับนายใหญ่ของทัพปราสาทสายฟ้าครับก็จะออกมาโพสต์ผ่านเพจของลูกเนวินและเพจของบุรีรัมย์เลยครับโดยซึ่งก็ได้ออกมาเขียนข้อความผ่านทั้ง2เพจเลยครับว่าสู้สู่รอบรองชิงแชมป์เอเชียวันนี้เยือนกวางจู FC เกาหลีใต้ที่นี่อากาศหนาวมากอุณหภูมิติดลบเกือบทั้งวันช่วงเวลาแข่งขันที่เราลงสนามอุณหภูมิน่าจะอยู่ที่1ถึง-2 องศาแต่มาถึงนาทีนี้เลยครับไม่ว่าปัญหาอุปสรรคใดก็ไม่อาจที่จะสกัดความมุ่งมั่นความตั้งใจของพวกเราได้กำลังใจของแฟนๆครับที่ติดตัวมากับพวกเราช่วยอบอุ่นหัวใจและหายหนาวไปพอสมควรมาเยือนกวางจู FC วันนี้เป็นเกมสุดท้ายของรอบแรกเอเชียอีลิทแต่จะเป็นจุดเริ่มการเข้าสู่รอบต่อไปของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและมีผลต่อเส้นทางของเราว่าจะมีโอกาสไปได้อีกยาวไกลแค่ไหนอย่างน้อยที่สุดวันนี้ต้องมีแต้มเพื่อการันตีเข้าสู่รอบ2ของเอเชียอีลิทแต่ถ้าวันนี้มีชัยชนะลำดับของเราในกลุ่มเอเชียตะวันออกก็จะขยับขึ้นมาจากมีนัยสำคัญทั้งทีมของเราและเพื่อนร่วมไทยลีกของเราอย่างมากเพราะเดิมพันวันนี้มันสูงและมีความหมายเราจึงต้องสู้สุดหัวใจและต้องสู้ด้วยความประณีทุกจังหวะเกมรุกเกมรับทุกๆการเข้าทำต้องละเอียดอ่อนต้องไม่ประมาทตลอด 90 นาทีต้องมีสมาธิกับเกมสำคัญที่สุดครับคือต้องอดทนรับมือต่อแรงกดดันของกองเชียร์ชาวถิ่นให้ได้ถ้าเราทำได้ดีครับตามแผนที่วางเอาไว้มีความผิดพลาดน้อยที่สุดเชื่อเลยครับว่าเราจะผ่านเข้าสู่รอบ 2 ได้ด้วยอันดับที่น่าพึงพอใจและส่งผลดีต่อเส้นทางในอนาคตของเราทุกๆเกมใน เอเชียอีลิททุกๆนาทีที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดลงสนามแข่งขันรายการนี้ก็คือการพัฒนาและการยกระดับของทีมเราจริงๆไม่ว่าจะแพ้เสมอหรือชนะทุกๆนาทีคือการเรียนรู้คือประสบการณ์ที่ทำให้เรายกระดับทีมขึ้นมาได้จริงๆทั้งสภาพของผู้เล่นผู้บริหารและแฟนๆรวมไปถึงสปิริตของทีมแฟนๆที่ยกระดับการชมการเชียร์ขึ้นมาได้อย่างน่าประทับใจความผิดพลาดที่มีในแต่ละเกมถูกนำมาแก้ไขทันทีความคุ้มค่าของการได้เข้าร่วมแข่งขันเอเชียอีลิทไม่ได้อยู่ที่เงินรางวัลเท่าไหร่แต่อยู่ที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยกระดับทีมขึ้นมาเป็น top 20 ของเอเชียเราจะมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางสายนี้เพื่อที่จะพัฒนาทีมของเราให้เก่งและแกร่งขึ้นกว่าเดิมซึ่งนับว่าเป็นความคุ้มค่าและความสำเร็จอย่างยิ่งของพวกเราบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสู่ทุกลมหายใจเลยครับและอย่างที่บอกไปครับย้ำกันอีกครั้งเลยครับติดตามเชียร์กันได้เลยครับเวลา 17 นาฬิกาครับทางช่องของทางด้าน BG Sport บุรีรัมย์ครับมีผลต่อการเข้าสู่รอบต่อไปอย่างมากเลยครับในการออกไปเยือนกวางจู FC แหละครับประเด็นข่าวสารที่3ครับเรามาต่อที่ทีมชาติไทยU20 ปีกันหน่อยครับน่าเสียดายมากๆเลยครับในช่วง เมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับโดยทางฝั่งของเอเมอร์สันครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับโดยได้ออกมาพูดตรงๆ2สาเหตุเลยครับไม่ออมค้อมกันเลยครับที่ทีมชาติไทยU20 ปีแพ้ต่อเกาหลีใต้เลยครับตกรอบศึกชิงแชมป์เอเชียแล้วแหละครับโดยเราย้อนกลับไปวันที่ 17 กุมภาพันธ์กันหน่อยครับทางฝั่งของเอเมอร์สันหัวหน้าผู้ฝึกสอนของทีมชาติไทยU20 ปีได้ออกมาสัมภาษณ์หลังเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีเลยครับ 2025 รอบสุดท้ายกลุ่ม D นัดที่ 2 ครับที่ทีมชาติเกาหลีใต้U20 ปีครับชนะไปถึง 4-1 ทำให้ไทยนั้นครับยังไม่มีแต้มและพลาดโอกาสเข้าสู่รอบต่อไปจากแน่นอนแล้วแหละครับซึ่งทำให้ทางฝั่งของเกาหลีใต้ U20 นั้นครับมี 6 คะแนนเต็มเข้ารอบเป็นทีมแรกและลุ้นแชมป์กลุ่มในนัดสุดท้ายครับส่วนทีมชาติไทย U20 ปีครับก็ยังไม่มีแต้มเลยครับตกรอบเป็นทีมแรกในกลุ่มนี้จากแน่นอนแล้วแหละครับและซึ่งโดยหลังจบเกมดังกล่าวก็ทางฝั่งของเอเมอร์สันครับก็ได้ออกมาพูดถึงความพ่ายแพ้ของทีมชาติไทย U20 ปีว่าครึ่งแรกนั้นครับเราเล่นได้ดีเรายิงประตูแรกได้และหลังจากนั้นครับเรามีโอกาสมากมายในการทำประตูแต่สุดท้ายครับครึ่งหลังครับหรือครึ่งแรกจบลงด้วยการเสมอกันครึ่งหลังครับเหมือนเราหมดพลังครับผิดพลาดถึง3ครั้งแต่เมื่อพวกเขาครับยิงได้ถึง3ประตูเราต้องวิเคราะห์เกมนี้ด้วยกันอีกครั้งดูและแก้ไขข้อผิดพลาด2สาเหตุครับที่แพ้เกาหลีใต้ครับมันยากที่จะพูดครึ่งหลังพลังของเราครับลดลงไปเราเสียสมาธิประตูแรกของพวกเขาครับได้มาจากลูกตั้งเตะและพวกเขาได้จากลูกครอสในลูกที่2ส่วนลูกที่3นั้นครับก็เป็นลูกตั้งเตะเลยครับเราไม่สามารถทำผิดพลาดแบบนี้ได้อีกเราต้องมีสมาธิเต็มร้อยครับตลอด95นาทีจนกว่าผู้ตัดสินจะเป่านกหวีดหมดเวลาเลยครับเกมสุดท้ายครับกับทีมชาติซีเรียเลยครับเราจำเป็นที่จะต้องเล่นเพื่อเอาตัวรอดเราต้องให้เกียรติยศของครอบครัวของเราครับเราต้องสู้เป็นอีกเกมและเราจะเป็นเกมสุดท้ายเลยครับเราต้องพยายามทำให้ดีสุดหรือตั้งแต่วันนี้ครับเราโดนยิงไปถึง3ครั้งเราไม่ควรผิดพลาดแบบนั้นจริงๆเราไม่เคยเจอกับซีเรียมาก่อนครับผมได้ดูเกมที่พวกเขาเล่นกับเกาหลีใต้เกมแรกพวกเขาแข็งแกร่งและมีรูปร่างสูงใหญ่โดยเฉพาะกองหน้าเราต้องดูเกมกับซีเรียกับญี่ปุ่นอีกครั้งวิเคราะห์และดูทีมของเราว่ามีใครเจ็บหรือไม่เพื่อจัดการให้พร้อมสอบเกมต่อไปเลยครับซึ่งสำหรับโปรแกรมของทางด้านทีมชาติไทยU20 ปีนั้นครับก็จะลงแข่งขันในฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีรอบสุดท้ายเลยครับกลุ่ม D นัดที่ 3 ที่จะพบกับทีมชาติซีเรียใน U20 เลยครับที่สนามของทางด้านกีฬาศูนย์วัฒนธรรมกีฬาของทางด้านลูกหัวเลยครับในวันที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ครับเวลา 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยเลยครับจากนั้นครับเราขอไปปิดท้ายที่ทางฝั่งของทางด้านฟุตซอลกันหน่อยครับอย่างรายการของฟุตซอลเลยครับหรือเจ้าอัมศุภวุฒิเลยครับได้ออกมาลาบลูเวฟชลบุรีแล้วเลยครับโดยจะออกไปโยกซบสโมสรจากทางด้านฮูมฟุตซอลคลับในประเทศออสเตรเลียด้วยกันเลยครับหรือซึ่งทางฝั่งของสโมสรฮูมฟุตบอลคลับนั้นครับในลีกประเทศออสเตรเลียเลยครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของศุภวุฒิเถื่อนกลางเลยครับจากสโมสรบลูเวฟชลบุรีไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวเลยครับเพื่อที่จะลงแข่งขันในรายการหนึ่งเลยครับในระหว่างวันที่ 28 จนถึง 28 มีนาคมนี้เลยครับ ซึ่งขณะที่ทางฝั่งของสโมสรฮูมฟุตบอลคลับนั้นครับก็ได้แถลงการถึงการคว้าตัวเทพอาร์มไปร่วมทัพเลยครับว่าสโมสรรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้ประกาศเซ็นสัญญาครั้งสำคัญกับศุภวุฒิ เถื่อนกลางจากบลูเวฟชลบุรีและขอต้อนรับเข้าสู่สโมสรจากฐานะศุภวุฒิเป็นดาวยิงฟุตซอลที่มีผลงานโดดเด่นและเขาจะนำทักษะประสบการณ์อันยอดเยี่ยมมาสู่ฮูมฟุตบอลคลับหลังจากเล่นให้กับบลูเวฟชลบุรีมาหลายปีเขาได้รับรางวัลมากมายและสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองเป็นหนึ่งในผู้เล่นชั้นนำของวงการฟุตซอลศุภวุฒิเป็นที่รู้จักในฐานะผู้เล่นที่ดีที่สุดในเอเชียและก็ยังเป็นผู้เล่นที่มีบทบาทสำคัญของทีมชาติไทยและได้รับรางวัลยอดเยี่ยมในเอเชียมากมายเราเชื่อมั่นเลยครับว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้ครับถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดของวงการฟุตซอลของออสเตรเลียและมั่นใจเลยครับว่าการเสริมทัพของศุภวุฒิจะช่วยยกระดับเกมและช่วยทีมบรรลุเป้าหมายในการแข่งขันได้เลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ